สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับแม่โขงออนทัวร์ครับ อยู่ให้อยู่นาคือเก่าครับพี่น้อง สามสี่โมงแลงครับได้เวลาครับให้อาหารปลาครับพี่น้องนี่ ผมขุดหนองนาเฮ็ดเป็นบ่อเลี้ยงปลาครับทั้งเทิงก็จะเป็น ข้าวนาปังส่วนขอบ หน้าข้าวก็จะเป็นหนองสะปลาตะเพียนปลาขาว ปลานิลปลาดุก ปลาเค็งครับอยู่แบบบ้านๆที่ปลายนาครับ ตอนนี้ปลาที่ผมเอามาลงนี่อายุประมาณ สิบสี่ สิบห้า มื้อครับก็น่าจะประมาณซ้ำนิ้วก้อยครับนี่หัวอาหารน้องนี่หัวอาหารปลาดุกครับนี่ครับเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันนะครับ ผมจะให้ อาหารปลานี่เป็นเวลาด้วยครับ ให้เฉพาะช่วงบ่ายสามโมงกว่าๆไปหาบ่ายสี่โมงครับ ให้ทุกมื้อครับพี่น้องอาหารปลามันใหญ่เร็วนะ อากาศยังร้อนอยู่ เข้าหน้าปังครับพี่น้องนี่ ส่วนปลาที่ที่ผมเลี้ยงนี่ครับ มีประมาณเกือบสองพันตัวครับ ส่วนหลักจะเป็นปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียน อาศัยมันใหญ่เร็วครับพี่น้อง ส่วนปลานิลก็มีประมาณ เจ็ดร้อยตัวครับ ครับ เริ่มกินอาหารแล้วครับพี่น้อง ขึ้นมาแล้วครับ กินดีขนาดครับพี่น้องคนนะโอ้สุดยอดเลยครับ นี่ รู้สึกว่าปลาเริ่มใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ปลาใหญ่แล้วครับปลาใหญ่แล้ว ครับ ไอตัวขาวๆที่ขึ้นมากินน่าจะเป็นปลาตะเพียนครับตัวประมาณสามนิ้วแล้วครับ สังเกตนะครับ อีกประมาณสิบมื้อหัวอาหารน่าจะเปลี่ยนไซส์เลยครับ จากไซส์น้อยอาจจะเป็นไซส์กลางแล้วครับตรงนี้นะ ส่วนปลานะครับ ผมจะเอามาลงเรื่อยๆครับจะเป็นปลาตัวละบาทนะครับ พวกปลานิลปลาขาวเอามาลงเที่ยวละห้าร้อยตัวที่ละพันตัวครับพี่น้องเวลาเข้าไปในเมืองก็ไปหาซื้อ ปลาจากบ่อมาลงครับปลากำลังใหญ่พี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ส่วนในนาข้าวนี่ครับเราก็ปลูกไว้จังซี่แหละครับพี่น้องเอาไว้ให้ปลาไปส้นถมนะเพราะว่าเลี้ยงในพื้นที่กว้างๆแล้วก็มีบ่อลึกๆด้านขอบนี่ มันเฮ็ดให้ปลาเฮาใหญ่เร็วครับ ผมจะพยายามเฮ็ดบ่อเลี้ยงปลาให้มันธรรมชาติที่สุดครับ นะครับพี่น้อง ปลาเริ่มใหญ่แล้วครับ ผมขุดหนองเลี้ยงปลานี่เป็นรูปตัว L ครับทางกลางจะเป็นนาข้าวส่วนขอบๆนี่จะเป็นหนองสระครับขุดเป็น ตัว L บ่ลึกครับประมาณ หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนประมาณ ถูกครับพี่น้อง ปลาเริ่มบ้อนแล้วครับ พื้นที่นี่ประมาณสองงานครับบนนี้นะ อันนี้จะเป็นคันนาที่ พื้นที่ว่างครับผมถมให้มันกว้างขึ้นแล้วก็ปลูกผักใส่พี่น้องนี่มะเพ็ดครับ มะเพ็ด บางต้นก็เริ่มออกหมากแล้วครับมะเพ็ดหัวสีไข่ แล้วก็ผักอีตูแล้วก็มีผักสะแงงครับเอาไว้ใส่หม้อแกงนะครับ นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับความสุขที่ปลายนาครับพี่น้องขุดนาข้าวเฮ็ดเป็นหนองสระเลี้ยงปลาครับเอาไว้มากินอยู่แบบบ้านๆที่ปลายนาครับเถียงนาน้อยคอยนางกะแล้วละครับพี่น้องนี่เหลือแต่เวลาที่จะมานอนแล้วบัดนี้ครับ เอาไว้พบกันคลิปหน้าเนาะฝากกดติดตามให้ด้วยครับโคกหนองนาอยู่แบบบ้านๆสวนเกษตรผสมผสานครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ